องคมนตรีและคณะเชิญสิ่งของพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มอบให้แก่ผู้ปฏิบัติงานด้านความมั่นคง ในพื้นที่อำเภอแม่อายและอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีและคณะเชิญสิ่งของพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มอบให้แก่ผู้ปฏิบัติงานด้านความมั่นคงจำนวน 53 ถุง ณ ฐานปฏิบัติการกิ่วฮุง ตำบลมะลิกา อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ประกอบด้วย กองร้อยทหารพรานที่ 3201 กองบังคับการควบคุมทหารพราน ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 3 จำนวน 22 ถุง ชุดปฏิบัติการฐานดอยกิ่วฮุง กองร้อยทหารพรานที่ 3201 จำนวน 8 ถุง กองร้อยทหารพรานที่ 3102 ชุดปฏิบัติการฐานสันต้นดู่จำนวน 23 ถุง และมอบหนังสือที่ระลึกให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ และผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมทหารพราน ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 3
จากนั้นนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีและคณะ เดินทางมายังโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถห้วยเมืองงามตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ โดยมอบเสื้อกันหนาวเด็กในพื้นที่โครงการจำนวน 269 ตัว มอบถุงพระราชทานให้แก่ผู้ปฏิบัติงานและราษฎร รวม 257 ถุง จากนั้นองคมนตรีรับฟังบรรยายสรุปผลการดำเนินงาน พร้อมเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ของชุมชน ก่อนเดินทางไปฐานปฏิบัติการบ้านนอแลดอยอ่างค้างอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อมอบถุงพระราชทานให้แก่ผู้ปฏิบัติงานด้านความมั่นคง มอบหนังสือที่ระลึกให้แก่นายอำเภอฝางและผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจชัยยานุภาพ พร้อมฟังบรรยายสรุปรายงานผลการปฏิบัติงานด้วยความมั่นคง
สานพลังผู้บริโภคจังหวัดน่าน เปิดตัวหน่วยงานเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคครับ ที่ห้องประชุมโรงแรมน้ำทองน่านอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่าน นางวจิราพรอมาตยกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เปิดงานเวทีสานพลังผู้บริโภคจังหวัดน่าน งานเปิดตัวหน่วยงานประจำจังหวัดน่าน โดยศูนย์คุ้มครองสิทธิผู้บริโภคจังหวัดน่าน เป็นหน่วยงานประจำจังหวัดน่าน มีสภาองค์กรผู้บริโภคช่วยหนุนเสริม และอุดช่องว่างของการทำงานในการแก้ไขปัญหาของผู้บริโภคของหน่วยงานภาครัฐ เป็นนวัตกรรมของระบบการคุ้มครองผู้บริโภค ที่กระจายอยู่ในจังหวัดต่างๆ เพื่อเป็นตัวแทนของผู้บริโภคในทุกด้าน สามารถดำเนินงานด้านคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิของผู้บริโภคได้อย่างรวดเร็วเท่าทันเหตุการณ์ครับ
สำหรับสถานการณ์จังหวัดน่านค่ะพบปัญหาที่ผู้บริโภคร้องเรียนเช่นปัญหาสินค้าและบริการทั่วไปซื้อสินค้าออนไลน์ได้ของไม่ตรงปกปัญหาผลิตภัณฑ์อันตรายประเภทอาหารและยาอาหารเสริมและการเข้ามาของอาหารที่ไม่มีฉลากปัญหาสายสัญญาณโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตที่รกรุงรังปัญหามิจฉาชีพหลอกลวงลงทุนในแพลตฟอร์มต่างๆเป็นต้นซึ่งการเสวนาค่ะก็มีเป้าหมายเพื่อเป็นเวทีประสานการทำงานขององค์กรผู้บริโภคทั้งการรับเรื่องร้องเรียนและกลไกเฝ้าระวังปัญหาผู้บริโภคในพื้นที่จังหวัดน่านในอนาคตอีกด้วยค่ะ
นี้นะคะใครที่ยังไม่มีของที่ระลึกทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะได้มีการชวนเลือกซื้อสินค้าเกษตรจากเกษตรกรเป็นของขวัญปีใหม่ส่งมอบสิ่งดีๆสู่ผู้รับช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าให้กับเกษตรกร สำนักงานเกษตรกร ขออภัยค่ะสำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับเครือข่ายเกษตรกรจัดงานเทศกาลของขวัญและของดีจังหวัดเชียงใหม่ส่งความสุขสู่ปี 2568 เพื่อเชื่อมโยงกลุ่มลูกค้าที่มีความต้องการจัดหาของขวัญของกำนัลที่มีคุณค่าคุณภาพในราคาที่เป็นธรรมมอบแด่คนสำคัญในช่วงเทศกาลปีใหม่โดยหวังให้เกิดการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรกลุ่มเกษตรกรและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และสร้างการรับรู้ถึงการพัฒนาของกลุ่มเกษตรกรดังกล่าวอีกทั้งยังเป็นการประชาสัมพันธ์ผลผลิตทางการเกษตรและผลิตภัณฑ์แปรรูปของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน Young Smart Farmer ที่มีคุณภาพได้รับมาตรฐานรับรองปลอดภัยต่อสุขภาพของผู้บริโภคและได้รับความเชื่อถือจากกลุ่มลูกค้าอย่างกว้างขวางโดยมีนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธาน
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้กล่าวเชิญชวนให้ประชาชนเลือกซื้อสินค้าเกษตรที่มาจากเกษตรกรโดยตรงไม่ว่าจะเป็นสินค้าทางการเกษตรสดใหม่หรือผลิตภัณฑ์แปรรูปที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะกลุ่มจากกลุ่มเกษตรกรและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนซึ่งเป็นตัวแทนของความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวเชียงใหม่เป็นของขวัญปีใหม่ซึ่งนอกจากจะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของผู้รับแล้วยังช่วยส่งเสริมเกษตรกรให้มีรายได้และเป็นการเพิ่มช่องทางจำหน่ายสินค้าให้กับเกษตรกรอีกช่องทางหนึ่งด้วยครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนให้การต้อนรับรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศพร้อมคณะเพื่อร่วมประชุมหารือ ขับเคลื่อนความร่วมมือการพัฒนาด้านสาธารณสุขชายแดนไทยเมียนมาครับ ที่ศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนายชูชีพพงษ์ชัยผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมด้วยนายบุญลือธรรมธรานุรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนและหัวหน้าส่วนราชการให้การต้อนรับนายไพศาลหรูพานิชกิจรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศและนายดุสิตเมนะพันธ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพร้อมคณะเพื่อร่วมประชุมหารือการขับเคลื่อนความร่วมมือการพัฒนาด้านสาธารณสุขชายแดนไทยเมียนมาเพื่อเป็นการนำร่องในการขับเคลื่อนภารกิจการทูตเพื่อการพัฒนารับมือความท้าทายทางด้านสาธารณสุขและภัยทางโรคติดต่อและโรคอุบัติใหม่ที่เป็นประเด็นปัญหาที่ไร้พรมแดนซึ่งจำเป็นต้องบูรณาการความร่วมมือทุกฝ่ายดำเนินการเพื่อสร้างสรรค์เสริมสร้างระบบสาธารณสุขที่เข้าถึงได้และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนของทั้งสองประเทศ
จากนั้นคณะร่วมพิธีมอบเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ บริเวณหน้าอาคารศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศได้เป็นผู้แทนมอบเวชภัณฑ์และยารักษาโรค มูลค่า 5 ล้านบาท ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนโครงการภายใต้แผนความร่วมมือ เพื่อการพัฒนาด้านสาธารณสุขไทยเมียนมา ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อรับมือและเตรียมความพร้อมสำหรับโรคติดต่อ โรคอุบัติใหม่ โรคอุบัติซ้ำตามแนวชายแดนไทยเมียนมา